ก่อน
เออ
โอ้
เออ นั่นน่ะ เห็นปะ
โอ้ย พอแล้ว พอแล้ว ดังแล้ว ดังแล้ว
ดังไป ดังไป
ดังไป ดังแล้ว ดังแล้ว
เออ
โอ้
เห็นแต่หวัง
เต้นใส่
อ่ะ ร้องเพลงเร็วลูก ร้องเพลงเร็ว เอาไมค์ใส่ปากตัวเอง โอเค เอาแยกๆ กันไหมล่ะ เออ
คนละอันนะคะ
เอาฟ้อนมาดิ ฟ้อน ฟ้อน เออ
เพราะมากเลย
เอาฟ้อน ฟ้อน เออ เดี๋ยวเสียวไม่ เฮ้ย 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 อ่ะ ฟ้อนกัน ฟ้อนกัน
เอาฟ้อนมาดิ เฮ้ย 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 เอ้ย อย่าใจนะ เออ ป๊าป๋า โอ้ย ถ่ายย้อนแม่ เออ ปะเป๊ะ ปะเป๊ะ เอาลอง ลอง ลอง อ่ะ เอ้ย เอ้ย นักร้อง ลูกเจ้าเห็นนักร้องคือข่อยบ่พี่น้อง ถึงเต้นถึงนักร้อง โอ้ย หน้าเวทีก็มี โอ้ย เป็นหยังคือบ่มายืนคู่กันแน่เนาะ กล้องมันหมุนไปบ่ได้ เอ้ย เออ อันนี้ก็หาวคัก อันนี้หมอลำซิ่งบ่นี่ฮะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ เอ้ยอะ เอ้ยอะ ป้าไม่ ป้าไม่นี่ เอ้ย เอ้ย ฮะ อันนี้แอนอรดีนี่นี่พี่น้อง มึงแอนอรดีลูกเคียมเคียมมึงน่ะ พูดน่ะ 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 ไปแล้ว มึงเจ้าโหวตมาสิเบิ่งไมค์หรือสิเบิ่งแอนพี่น้อง เร็วเร็ว เฮ้ย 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 ผู้ใดอยากเบิ่งน้องพลอยกด 2 จ้า ผู้ใดอยากเบิ่งน้องเพชรกด 3 จ้า
เอากด 1 ของไผ
กด 1 ของอีพ่อของอีแม่ นี่ นี่ ผู้ใดร้องล่ะล่ะเนี่ย หนุ่มนาคนจน เย้ เฮ้ย เอ้ย บ่ได้แท้เขามักเพลงนี่เนาะ
จ้า
เออ จ้า จ้า ขอเสียงหน่อยจ้า ขอเสียงคนสวยหน่อยจ้า มิดซีรีส์ บ่มีผู้ใดสวยจักคน เออ
ดอกแดงก็แดง
ฮึ ฮึ ยาย ฮึ ยายเป็นหยังลูก เบิ่งยายดู ฮึ ยายลูก ยาย ยายเป็นหยัง เบิ่งกันน่ะ นั่นยาย
ไปดูเร็ว ไปดูเร็ว
เออนั่น
คนทุกข์อย่างพวกเฮา มันมักไผบ่ได้เลยแม่นบ่แม่
ยามเศร้าก็เศร้าตาม จังได๋ล่ะ
ว่าผู้หญิงอยู่สิ
เออ <laughs> คือห่าวเถอะบูวัคซีนเข็มนี่ นั่น เอาแม่ เฮ้ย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 โอ้ยกล้องไฟเฮ้ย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 
แยกกันอยู่
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เฮ้ยอะเฮ้ยล่ะผู้ถือไม้กันทั้งโอ้ยกล้องคอยวินเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เพลงอะไรบ้าง
จัก
จบ
ไปเพียงไหนล่ะลาวันนี้
เอาติดล้อติดล้อจะผมไม่ลิขสิทธิ์
ติดรอพอซอลัก
ไปแล้วน้องไปหมุนกับว่างมาเนี้ย
โอ้ยหมุนข้างมาเลยเอาหมุนหมุน เออ
เออเออเออ
เฮ้ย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 
เออ เอาไหมเอาไหมเร็ว
เพลงนี้ผัวนั่งอยู่ซื่อๆวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันสิมีอัน
นั่งเต้นก็ได้เด้พี่น้องม่วน
เป็น MV อยู่เดียวเดียวน้ำอะไรอย่างนั้นนะ
เออเอาไม้ให้น้องนี่บัดนี้เอาพี่พลอยพี่เพชรเอานะเอาไม้เนี่ยนั่นเอาไม้น้ำอ้ายเด้อเด้โอ้ยเพื่อนเรียไม้คือว่าสวัสดีเจ้าเนี่ย จ้า เอ้ยเอาโคราชโคราชลูกอ่ะ ที่นี่เพลงขึ้นมานี่จับไม้มานี่จับไม้เออเอาเพลงขึ้นเอาเฮ้ย เปลี่ยนไปหลายปีแต่ใจดวงนี้มันยังเฝ้ารอพบนางแต่ว่าหัวใจ เวลาเฮ้ย สวย เออ
หลังจากนี้เอาซ้ำสูงเด้อ เอาเพลงแม่แล้ววันนี้
หัวใจ เฮ้ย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 เอ้ยเอ้ย ไอ้ยังบ่ลืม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 
ไอ้บอย ไอ้บอยก็เด็ดใช่ไหมวันนี้
เขาจะเปลี่ยนกันนี่ คนหนึ่งเป็นคนหนึ่งถือว่าเป็นคนหนึ่งเฮ้ยโอ้ยมือโอ้ยมือ เอาลูกแล้วหมุนหมุนมือด้วยหมุนมือด้วยลูกเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมุนมือด้วยเออหมุนหมุนมือด้วยค่ะ เออป๋า จ้ะ เฮ้ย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 เอาพี่ พี่เพชรพี่เพชรเออพี่เพชรไม่ต้องหมุนตัวพี่เพชรหมุนมือหมุนมือไม่ได้หมุนตัว โอ้ย ฟังคำศักดิ์เหมือนไม่ดีนะจานเพชรโอ้ เออ โอ้ โอ้ยมีหอดทานี่วะเออ
ย่าที่เป็นลม หันไปหายาเนี่ย
หัวควันหลัน รถกับรถมานี่แหละความดันหรือสิขึ้นบุ
เพราะว่าสิทะลุเป่าถึงได้ความดัน
แล้วไม่เสียบหัวซักไป อย่าหมุนตัวไปหมุนมือเลยลูก
นะ ให้ฮะ ให้ซับน้ำตา เออจับไปจับไปเอาจัดไป เออป้าป๋า ป้าป๋า จัดไปจัดไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้ายแม่นี่บอก
แบบได้ก็จื้อได้
เออแม่นี่เดียว
แบบได้ก็จื้อได้แล้วขอจะบอก
เอาไม้เอาไม้ให้กันเออเอาไม้เนี่ยเออเอาจับคืนจับคืน เออ มา เอาไม้ไปไอ้เอาไม้ไปน้องจะร้อง เขาบอกว่าให้ร้องเพลงหน่อย นี่จะฮอดนั่นเดี๋ยวแท้ โหลโหล โอ้ไผ่ไผ่ ป้าป๋าสิลูกไปจับมือป้าป๋าไปจับมือป้าป๋าเลยจับมือยังไง เฮ้ยเฮ้ย